Hi
Hi.
สวัสดีครับชาวโซเชียลวู้
Hi, my name's Rosie, and this is
เทฟ
Yay! And you're watching your favorite show, News Beeps.
มานี่ดีกว่าครับผม รู้ไหมว่าประเทศอะไรเนี่ย ไปแล้วจะเขินครับ
อืมไม่รู้ประเทศอังกฤษไหม
ไม่ใช่ครับ
อืมอ่ารู้แล้วน่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม
ก็ยังไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วประเทศจีนไหม
ก็ยังไม่ใช่อีกครับ
โอเคยอมแล้วค่ะ
มันคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ทำไมต้องเขิน
เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีเทือกเขาแอลป์แฮ่โดนเทือกเขาแอลป์ก็เลยเขินแฮ่ปะปิดกล้องอันนี้เข้ารายการดีกว่า
<laughs> แสดงว่าข่าววันนี้น่าจะเครียดใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับไม่ต้องเครียดเลยวันนี้นี่
โอเค ดีแล้ว
อ่าข่าววันนี้สนุกสนุกครับชิวๆสบายๆมาดูกันดีกว่านี่ฮะข่าวนี้เลยฮะ Thailand ranked third in ASEAN on Economic Freedom Index
อืม
ประเทศไทยครับติดอันดับสามในอาเซียน
โอ้
ด้านดัชนีเสรีภาพทางเศรษฐกิจ
อืม
อืมไม่เครียดข่าวไม่เครียดเห็นไหม
ใช่อะเห็นว่าไม่เครียดเลย
อ่ะจากข่าวนี้ครับคิดว่าประโยคไหนน่าสนใจครับ
<laughs> Okay.
อ่า
Hmm. So Thailand has a business freedom index of eighty-five point three out of one hundred. This is a big improvement over last year, which helped to increase the country's overall score sixty-nine point seven, a zero point three jump from last year.
โอ้โหสั้นๆ
สั้นๆ
โอ้ไม่เคยสั้นสักทีเลยนะฮะแถมมีตัวเลขมาอีกนะครับตกเลขนะฮะอ่ะมาฟังคำแปลกันดีกว่าครับผมประเทศไทยเนี่ยมีเสรีภาพในด้านธุรกิจ
<laughs>
แปดสิบห้าจุดสาม จาก หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ในปีที่แล้วซึ่งช่วยเพิ่มคะแนนโดยรวมของประเทศเป็น หกสิบเก้าจุดเจ็ด
อืม
ซึ่งเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสาม คะแนนจากปีที่แล้วครับ
อืม
เข้าใจไหมฮะ
โรซี่เข้าใจทั้งหมดแต่มีหนึ่งคำศัพท์ที่โรซี่อยากจะพูดถึงในวันนี้
คำไหนครับ
นั่นก็คือคำว่า business โอเคคำว่า business เป็นคำศัพท์ที่โรซี่ได้ยินคนไทยหลายคนออกเสียงผิดกัน
อื เพราะส่วนใหญ่จะพูดแบบ business
ใช่
business เห็นเป็น u ไงเลยออกเป็น u
ใช่ค่ะ
business จริงๆ ออกยังไงนะฮะ
Business business
business สองพยางค์
ใช่ค่ะ
ไม่มี siness อะไรทั้งนั้นเลย
<laughs> ไม่มี
อ่าโหงั้นแปลว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงคำที่แบบว่าคนอ่านออกเสียงผิดๆกันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามีคำว่า C O M F O R T A B L E
ซึ่งคำนี้ครับผมส่วนใหญ่มันจะออกเสียงว่า comfortable
ไม่ถูกค่ะ เราต้องออกเสียงว่า comfortable comfortable แล้วก็เราไม่ได้ออกเสียงคำว่า table เราไม่ได้ออกเสียงว่าเหมือน table เราไม่ได้พูดว่า comfortable ต้องออกเสียงว่า comfortable
comfortable
ซึ่งแปลว่าสะดวกสบายโอ้ด้วยอย่างเช่น This sofa is so comfortable.
ก็แปลว่าโซฟาตัวนี้เนี่ยอ่ามันสบายมากเลยอะ
ใช่ เราไม่ได้พูดว่า
นอนก่อนนะ
this so ที่เรายังไม่เสร็จ
อ๋อไม่นะโอเคโอเคโอเค
<laughs> เราเหลือหลายคำ
อีกหลายคำเลยเหรอ
โอเค
มาได้ดีเลย
เราก็มีคำว่า J U I C
รู้ละ
E
คำนี้ครับผม แน่นอนเลยครับ
<laughs>
คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจอยู่นะครับว่า อ่านว่า juice juice เพราะมี
อืม
u กับ i ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
u กับ i u i ก็เป็น ui ก็เป็น juice ซึ่งจริงๆแล้วออกเสียงว่า
<laughs> juice juice อย่างเช่น orange juice apple juice
ซึ่งคำนี้แปลว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ อย่างเช่น Would you like some tea or some orange juice?
ก็แปลว่า คุณอยากรับเป็นชา หรือน้ำส้มดีคะอ่า
อืม ต่อไปเรามีคำว่า L E O P A R D
อืมใช่เลยครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ได้ยินเลยนะครับผมจะเป็น
อืม
ออกเสียงว่า leopard นะเพราะว่าเห็นแบบเป็น
<laughs>
L E O ก็อ่านเป็น leo เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งจริงๆออกเสียงยังไงครับผม
จริงๆแล้วเราควรจะออกเสียงว่า leopard leopard
ซึ่งไม่ได้ออกเสียง O เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้ออกเสียง O เลย
เป็น leopard เลยนะฮะ
leopard จริงๆแล้วคำนี้ทำให้โรซี่นึกถึงสุภาษิตภาษาอังกฤษนั่นก็คือ a leopard can't change its spot.
มันมีความหมายว่า จุดบนเสือดาวเนี่ย มันไม่วันเปลี่ยนไปหรอก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม สันดอนเปลี่ยนได้ แต่สันดานเนี่ยเปลี่ยนยาก
<laughs> ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันตรงกับสำนวนนี้เลยนะครับผม
ต่อไปเรามีคำว่า R E C I P E
ซึ่งคำนี้เนี่ยได้ยินบ่อยมากเลยว่าคนไทยเนี่ยอ่านว่า receipt receipt
อื
ซึ่งมันผิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันก็ผิด เพราะเราต้องออกเสียงว่า recipe recipe
Secret recipe
Yes, exactly.
อ่าซึ่งคำนี้แปลว่าอะไรครับ
<laughs> ก็แปลว่าสูตรอาหารนั่นเองค่ะ
อ่า
ตัวอย่างเช่น I have a good recipe for chocolate cake.
ก็แปลว่าโรซี่เนี่ยมีสูตรที่ยอดเยี่ยมเลยสำหรับการทำเค้กช็อกโกแลตนั่นเองนะครับผม
เอาไหมคะ
จริงใช่ไหมเอาจริงนะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
เอาสิครับผมของโปรดเลยช็อกโกแลตเนี่ย
<laughs> หรือเราที่จะทำช็อกโกแลตเค้กให้
เอาครับ ลองกินเลยฮะ เทปหน้าครับจะได้เห็นผมกินเค้กช็อกโกแลตโรซี่นะครับผม
<laughs> คำสุดท้ายคือ V E G E T A B L E
โอ้โหนี่ไปแข่ง Spelling Bee มาหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มัน
<laughs>
มันกดดันตัวเอง
กดดันมากเลย
ใช่
โอเค
กลัวสะกดผิด
สำหรับคำนี้นะครับผมคนไทยเนี่ยหรือว่าคนทั่วโลกหลายๆคนเลยอาจจะออกเสียงว่า vegetable
ไม่ถูกค่ะ เพราะเราต้องออกเสียงว่า vegetable vegetable
vegetable ซึ่งแปลว่า
อืม ผัก
นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างวิธีการใช้หน่อยฮะ
อย่างเช่น I grow so many different types of vegetables.
ก็แปลว่าโรซี่เนี่ยปลูกผักหลายชนิดมากเลยนะครับผม
ถูกต้องอย่างเช่น carrot แตงกวา
อือหืออือหือ
มะเขือเทศมันฝรั่ง
อือหือปลูกจริงไหมเนี่ยครับเนี่ย
ก็จริงค่ะ
สุดยอดอ่ะ
และนี่ก็คือคำสุดท้ายของวันนี้ แต่โรซี่อยากจะบอกว่าก็มีคำศัพท์เยอะแยะที่คนไทยออกเสียงผิดกัน ซึ่งเราอาจจะต้องมีภาคสองของเทปนี้เลย
ส่วนวันนี้ครับผมก็ไปดูเรื่องราวรอบโลกนะครับผมในช่วง Nat Around the World กันดีกว่าครับ
That around the world.
Let's go.
Hey guys, it's Nat here. เชื่อว่าหลาย ๆ ประเทศตอนนี้ก็ให้ความสำคัญกับการจัดการกับขยะพลาสติกกันมากขึ้นค่ะ แต่มันก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันค่ะว่ามันยังมีรัฐบาลของบางประเทศค่ะ ที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลย จนในที่สุดค่ะประชาชนก็เริ่มไม่ไหวก็เลยลุกขึ้นมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะ ประมาณว่า okay, if you're not gonna do it, I'm gonna do it myself. เธอคนนี้ค่ะเป็นวิศวกรด้านวัสดุชาวเคนยาค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานที่ผลิตขยะพลาสติก เป็นวัสดุสำหรับก่อสร้างค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าวัสดุที่เขาผลิตออกมานั้น มีความแข็งแรงมากกว่าคอนกรีตประมาณ ห้าถึงเจ็ด เท่าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งโรงงานของเธอสามารถผลิตก้อนอิฐได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนต่อวันค่ะ ซึ่งราคาของก้อนอิฐเหล่านี้ก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาดความหนาและก็สีของมันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อิฐสีเทาก็จะราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทต่อตารางเมตรค่ะ ซึ่งโรงงานของเธอก็สามารถรีไซเคิลขยะพลาสติกได้ถึง ยี่สิบ ตันเลยทีเดียวนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อ สี่ ปีที่แล้วค่ะ คือถ้าเมืองไทยมีแบบนี้ก็คงจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ขยะพลาสติกในเมืองไทยลดลงไปได้เยอะเลยค่ะ
เรื่องรอบโลกสนุกสนุกแปลกแปลกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันน่าสนใจมาก และวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทฟมาเล่น TikTok กันไหม
อ้าวมาสิครับผม
Woo!
แหมชอบเหลือเกินโซเชียลเนี่ย
Okay. Okay, let's begin.
Yeah Hi ชาวโซเชียล
Hi. Hi, everybody.
รู้ไหมว่าดอกลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นดอกภาคอะไร
อืมไม่รู้
อ่าไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริงๆอ้าวโอเค
โอ้ยนี่มุกคลาสสิกเลยเนี่ย
อยากรู้
เป็นดอกไม้ภาคอีสานครับผม
อ่า
เพราะว่าลาเวนเดอร์ส่วนภาคเหนือก็
ลาวินเจ้า ได้ไหม
ได้ได้ได้